มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นลายเกมเศรษฐี
ดาร์กสองจี้ คือ เอาใหม่ เดี๋ยวเด้อ เว้นนี่เอาไมค์กับรถมอไซค์
Double สิบ
มอไซค์ห้างนั่นเหรอ แม่นบ่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไมค์ เอาไมค์มาร้องเพลง
ตกพื้นที่พิเศษ
ขายแล้วยัง ซี่ดาร์กไดโนเสาร์
สอง
ตัวใดน้อบาดนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
อันไหน ไม่น่ามีนะน้องมิ จำผิดคนและ น้องมิจำผิดคนแล้ว บ่น่ามีดอก พี่ภู พี่ภู พี่ภูไม่ตอบคือหลับ
แปด
แท้แน่นอน เปิดได้วันนั้นจากสติกเกอร์เหรอ เดี๋ยวจบเกมนี้ขอไปเบิ่งก่อนเด้อจำบ่ได้
Double แปด
ป๊า ด สิมาหมานคักน้อ เอ้า
ตาฉันแล้ว
เอ้า ทำไมไม่โดนดึงอ่ะ
เจ็ด
อ๋อ ทำไมไม่โดนวิญญาณอัญเชิญไปลงอันนั้นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ไหม แม่นบ่
โปรดเลือกพื้นที่
ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด
ทีมมอบรางวัล Double สิบ
อ้าว ทอยครั้งแรกมาสตาร์ครั้งแรกก็โดนแล้ว วัว
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนโตมาเล่นเป็ดนี่คือโดนเลยแม่นบ่ เปลี่ยนเป็ดมานี่คือโดน
ห้า
มีโล่ ไม่คือพี่นัทเคยเคยเล่นอันนั้นไหม อะไรนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม เล่นตัวธรรมดาอีโวที่เขาแจกกันไหม ไปโดนครั้งแรกก็โดนดึงลงไปแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
จบ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
หาทำ หาทำ
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
โดนสมใจ โอ้ย บอกว่าโดนวิญญาณผีเสื้อนั่นไม่ใช่โดนคุณกาหยุมหัวมาแบบ
สิบ
บ่ได้ว่าโดนคุณกาหยุมหัวมาแบบนี้เด้อ ขี่มอไซค์ห้างดีมากยกเว้นค่าผ่านทาง ว่าซั้น
สี่
เขาใช้เกาะลอยฟ้ากันทุกคน
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
พี่นัทช่วยด้วย
ตาฉันแล้ว
ทำไมคนแรกอีกแล้วนะนี่
Double สิบสอง
นาน คนแหล่อีกละ
ไม่นะ เก้า
เตาบูดมาก เอา
ตกพื้นที่พิเศษ
หาเพชรอีกสองพัน เออ พี่นัทพี่นัทเล่นไป เล่นไป พิมพ์ พิมพ์ไม่ถืออ่านไม่ออก
สิบสอง
เล่นไปบ่ต้อง ไม่ต้องพิมพ์เล่นไป
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัล Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ใส่แทนอะไร จี้ดาร์กสองชิ้น อันไหน บ่แม่นขายไปแล้วบ่ เพราะว่าเงินหมดแหม
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ป๊าดสิมากู้ ไดโนเสาร์เขียว
ทีมมอบรางวัล
แป๊บนึงนะ
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
มาตกหม้องหั้นซื่อซื่อก็ได้เงินว่าซั้น พู้น
Double สิบสอง
ยังไม่ชนะเลยน้องมิ อย่าฟ้าวเว้าติล่ะ เดี๋ยวเกมมันจะพลิกแหม
Double แปด หยุดพักก่อนนะ สี่
พี่ภูแอบหลับใช่ไหมนี่ แท้แน่นอน เอิ้นรอบที่ อืม เรียกรอบที่สองพัน หลับแท้
หก
จนคนที่เข้าเข้าออกแปดพันรอบกลับมาอีกรอบแล้ว ถ้ามีเกา ถ้ามีเกาะลอยฟ้า คอยหน้าหลังเล่นสนุก อุ๊ยเธอ เธอ เรายังไม่นอนเลย
ห้า
แค่วเรายังไม่แปรงเลยเธอ หอตกเงา ง่าย ง่ายง่ายปุ๊บ สละเหม่อสละเต
Double สิบสอง
นอนดึกจัง โอ้ย คนไม่นอนดึกเลย คนไม่นอนดึกก็คือเปิดออนตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Double สิบสอง
แพ้ ว่าซั้น
ตกพื้นที่พิเศษ
พอลงไป จะนอน ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็คืออยากนอนแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คเปิดที่สร้างแลนด์มาร์ค
แม่นแล้ว นอนทันที ใช่ไง จบปุ๊บ สลบเลยนี่
สี่ หยุดพักก่อนนะ
มื้อเช้าไปแบบช้า คนก็แบบหลาย บ่แม่นปลากระป๋องในรถไฟฟ้าสภาพ
สิบสอง
ชาเขียว อะไร ง่วงน ชาเขียวก็คือเพิ่มเบาหวานให้ตัวเองไง
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ได้ไม่ได้กินกาแฟได้ล่ะสิมาแบบบ่ บ่อยากนอนน่ะ ชาเขียวแปลว่ารีบนอน นอนหลับสบายดีมาก <laughs> นอนหลับสบายดีมาก นาฬิกาปลุกไม่ยอมตื่น
สิบเอ็ด
พี่อิมก็เล่นกับตัวเองไงเนาะ แบบ
สอง
ไม่มีใครมา มาตกวิญญาณ
พักก่อนนะ
วิญญาณผีเสื้อก็คือเล่น เล่นตัวเอง เล่นตัวเองตลอดเวลา เดี๋ยวก็ติดตั้งปุ๊บแล้วก็เล่นตัวเอง
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
สูสีมาก เอาไป ไม่ได้ทำอะไรแค่มายืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ตังค์อะ
สิบสอง
มีคนแอบหลับ ใครแอบ ไม่ ไม่เคยแอบหลับ หลับเลย อ้าว วันนี้ วันนี้มี มีคำคมอะไรมาให้อ่านหรือเปล่านี่
สิบสอง หยุดพักก่อนนะ สอง สิบ
หนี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 บ่ต้องบ่ต้อง
ตกพื้นที่พิเศษ
บ่ต้อง บ่ต้อง คู่ชิงชนะเลิศ
สี่
งอนอยู่เพิ่นว่า <sighs> งอน งอน งอนเรื่องอะไรก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
พี่นัท พี่นัทอ้าปากมาแล้วเด้อ เบิ่งติล่ะอยู่ซื่อก็มีตังอะ บ่เคยได้แตะ ไปนอนไง ให้ไปนอน
สิบสอง
น่ะ <chuckles>